ก็กลายเป็นว่าเราก็จะหน้ามันง่ายขึ้น
ใช่ครับคือเราไปกระตุ้นไปเร้าให้เขารู้สึกว่าผิวหน้าเราแห้งมากๆเนี่ยเราไปล้างปุ๊บผิวหน้ามันก็จะแห้งนิดนึงใช่ไหมครับแต่ว่าพอผิวหน้าเราแห้งปุ๊บเนี่ยต่อมไขมันเนี่ยมันจะผลิตออกมาอีก ยิ่งไปล้างก็ยิ่งผลิตยิ่งไปล้างก็ยิ่งผลิต
อ๋อ อ๋อ
ทำให้เรากลับมีความรู้สึกว่าเราหน้ามันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ยิ่งต้องล้างบ่อยๆมากกว่าเดิมอีกไม่จบสักที
จริงๆใช่มันจะไม่จบมันจะหมุนเวียนวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราล้างหน้าแค่วันละ2ครั้งก็พอ
อืม อ๋อ เช้าเย็น
เช้ากับก่อนนอนตอนเย็นใช่ไหมครับส่วนระหว่างวันถ้าเกิดหน้ามันมากๆก็ซับเบาๆบางๆก็พอไม่ต้องซับ
ก่อน เข้าบ้าน
ไม่ไหวนะครับ
<chuckles> อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับที่บางทีโอ๊ยเรามองข้ามไปไม่ใส่ใจนะนึกว่าเฮ้ยไม่มีปัญหาไม่มีผลหรอกจริงๆแล้วอะทุกกระเบียดนิ้ว
ครับ กลับมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย ผิวหน้าเราก็ไปผ่านมลภาวะต่างๆมากมาย
ค่ะ
ก็ล้างหน้าให้สะอาดด้วยตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ล้างหน้าสะอาดปุ๊บหน้าผ่องละ
อืม
คราวนี้เราก็ต้องทาตัวบำรุงหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาฝ้ากระตอนกลางคืนบ้าง
กลางคืนจะเกิดฝ้ากระได้ด้วยเหรอคะ
ก็คือฝ้ากระของเราที่เรามีอยู่นั่นเอง
อ๋อ
เราต้องเข้าไปฟื้นฟูเข้าไปบำรุงเข้าไปแก้ไขปัญหา
อื ม
จุดต่างๆ ได้อย่างเห็นผลได้ชัดคือตัว night cream ตัวนี้นะครับ
ตัว night cream
ตัวนี้พอเราทาตัว
อา
night cream ไปแล้วบางๆทั่วหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเรานุ่มขึ้น
อืมๆๆๆ
หน้าเราผ่องขึ้นเราจับหน้าเรารู้สึกเด้งนุ่มๆรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ
อา อา
ทาเป็นประจำเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสัก15วันแรก
ค่ะ
เราจะรู้สึกด้วยตัวเราเองเลย
ค่ะ
ว่าฝ้ากระเข้มๆเนี่ยที่บนหน้าโหนกแก้มเราสองข้างเนี่ยค่อยๆจางลงไปจางลงไปอย่างต่อเนื่อง
จริงเหรออาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์มันใช้เวลาแค่15วันแบบเนี้ยมันจะแสบผิวหรือมันจะมากัดผิวเราหรือเปล่า
หลายคนจะกลัวเพราะหลายคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี
อืม ค่ะ
จากการที่ไปใช้เครื่องสำอางที่มีสารประหลอดสารไฮโดรควิโนนใช่ไหมครับแต่ตัวเวชสำอางของ
อืมใช่ๆ
เพอร์เฟกต้า ตรงนี้เนี่ยเราต้องเรียนว่าเรามีทีมแพทย์ที่จบ diploma ผิวหนังจากอังกฤษ
โอ้
และจบเวชศาสตร์ชะลอวัยจากอเมริกาเป็นคนคิดค้นวิจัยสัดส่วนต่างๆมีในตำราทั้งหมดเลย
อืม อ๋อ
จึงปลอดภัยสามารถใช้ได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญเรามีการจดแจ้งผลิตที่อย.ทุกๆรายการ
อ๋อ อาดีจังเลย
เรามีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราว่าใช้แล้วเห็นผลได้อย่างแน่นอนครับ
อืม อืมมิน่าล่ะพี่สมถวิลนะแบบอื้อฮืออายุขนาดนั้นแล้วแต่แบบหน้านี่ยังกิ๊กอยู่เลย
ครับ
โอ้โฮนี่ Day กับ Night
ใช่ครับ
ที่เป็นตัวเหมือนตัวยืนพื้นพระเอกนางเอกที่ต้องใช้ทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งสิคะเมื่อไหร่ก็ตามที่นิวนอนดึก
ครับ
หรือแบบโอ๊ยขยี้ตามากๆแบบตาช้ำบวมขึ้นมาเลยอะ
ใช่ครับ
ตรงนี้มีอาจารย์มีวิธีแก้ให้นิวด้วยไหม
มีครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรอยตีนกา
ค่ะ
รอยคล้ำหมีแพนด้า
ค่ะ
หรือว่าถุงตาเริ่มบวมแล้วใช่ไหมครับถุงใต้ตาเริ่มบวมแล้วเรามีตัว
อ๋อ
eye cream ตัวนี้นะครับเป็นตัวแก้ไขปัญหาเราบีบตัวเนื้อครีมให้คุณนิวดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนื้อครีมที่คุณสมถวิลบอกว่าชอบมากเนี่ยเป็นเพราะว่า
อา
เนื้อครีมเป็นสีเหลือง
โอ้โฮ สีเหลืองนี้เพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไป
เราเป็นส่วนผสมของตัวโคเอนไซม์ Q10
โคเอนไซม์ Q10
ซึ่ง ใช่ครับโคเอนไซม์ Q10 เขาจะเน้นเรื่องผิวพรรณอยู่แล้วโดยตรงเลยเป็นตัวชะลอความชราได้เป็นตัวฟื้นฟูผิวหน้าได้
อืม อืม ค่ะ
เพิ่มการหมุนเวียน
ค่ะ
ของเซลล์ต่างๆของผิวหน้าเราได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องตีนกาถุงใต้ตารอยคล้ำใต้ตาเนี่ยทาตัวนี้เป็นประจำปัญหาจะจางลงลดลงไปได้เร็วมาก
อืม สังเกตเห็นความแตกต่าง15วันเหมือนกันไหม
ใช่ครับ
อ๋องั้นก็ใช้พร้อมกันได้เลยแต่สังเกตว่า
ใช่ครับ
eye cream ของ Perfecta นี่เข้มข้นมากเลยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความแบบชุ่มชื้นเหมือนกับแบบมันลงไปทำงานน่ะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับตัวโคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้เราใส่ในปริมาณที่มาก
อ๋อ
มากจนมันออกสีเป็นสีเหลืองเลย
โอ้
นะครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองอาจารย์แล้ววิธีการทามีต้องทาเป็นพิเศษอะไรด้วยไหม
ก็เราใช้นิ้วนาง
อันนิ้วนาง
นะฮะเราแตะเบาๆ
อ๋อแต่
แล้วก็สไลด์ขึ้น
ใส่อะไรขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
นะครับสไลด์ขึ้นใช่ไม่ต้องถูแรงนะครับเพราะว่าผิวรอบดวงตาของเราเนี่ยทราบไหมครับว่าบอบบางกว่าผิวหน้าประมาณ
อ๋อ
3-5 เท่า
จริงเหรอคะ
บางมาก
ต่อให้น่าจะกร้านแค่ไหนแต่ว่าดวงตาของเราก็ต้องดูแลเอาไว้
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าพื้นผิวแต่ละส่วนของใบหน้าเนี่ยก็ต้องมีครีมที่เหมาะกับตัวเขาเลือกให้เหมาะ
ใช่ครับหนาบางไม่เท่ากันนะครับ
โหอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าหาตัวที่มาช่วยให้ถูกต้องนะคะมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำหน้ามันใช้ Day หรือ Night นะคะหรือว่าถ้าดวงตาไม่สดใสหมองคล้ำนะคะมีริ้วรอยหรือว่าบวมช้ำแบบนี้ก็ต้องเลือก
ใช่ครับ
Eye Cream
ใช่ครับ
โอ้โหไอ้อย่างนี้แล้วกันค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอยากจะหาซื้อมาใช้แล้วแหละ
ครับ
จะซื้อได้ที่ไหนบ้างแล้วราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับก็ซื้อได้ที่ call center ของทาง Perfecta ของเราเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ที่เบอร์ 0827829468 นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยพิเศษเลยเรามาสถานที่ใหม่ๆ
ค่ะ
บรรยากาศดีๆสดชื่นนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษเลย
ค่ะ อุ๊ยอย่างนี้ต้องพาอาจารย์ออกไปเที่ยวพักผ่อนสวยๆสบายๆบ่อยๆละ
นะครับ ยินดีครับ
<chuckles>
ก็วันนี้นะครับเป็นตัว Night Cream
ค่ะ
Day Cream
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
Eye Cream
อ๋อ
3 ตัวนี้ซึ่งเราจะขายเป็นชุดเลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ย
ค่ะ
ปกติเนี่ย 6,000 กว่าบาท
ค่ะ
แต่ในวันนี้เนี่ยซื้อ1แถม2เลย
อุ๊ย
อยู่ในราคา 2,590 บาท ครับ
2,590
ซื้อ Night แถม Day แถม Eye Cream
โอ้โหคุ้มเกินคุ้มจริงๆจาก
ครับ
6,000 กว่าบาทมันเหลือแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเราได้ไปถึง3ตัว
ครับ ใช่ครับ
สวยทั้งกลางวันสวยทั้งกลางคืนแล้วก็รอบดวงตายังสดใสด้วย
ครับ
อ่ะ call center เบอร์เมื่อกี้โทรได้เลย
ครับ โทรได้เลยครับ 0827829468 นะครับ
ค่ะ แหมอาจารย์ขาเวลาของเราก็หมดลงละ
ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆเราได้เคล็ดลับความสวยแล้วไงเดี๋ยวจะเอาไปใช้แล้วไงยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีปัญหาอะไรอีกเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เจตพัฒนาเสรีค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้คุณผู้ชมได้เคล็ดลับความสวยพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆกับ Perfecta กันไปแล้วก็อย่าลืมรับสิทธิ์แล้วก็บอกต่อสิทธิ์ดีๆนี้ด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสุขกายสบายใจกันต่อค่ะ